ขวดน้องสีสวยมาก ทุกอย่างค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆสำหรับกลิ่น City of Stars นะคะ Perfume แอล แอล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับลุคผมใหม่ที่ฝอมากเวอร์ เพราะว่าน้ำหอมที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะคะ เป็นน้ำหอมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองที่ไม่เคยหลับไหลลาสเวกัสนั่นเอง กลิ่นนี้นะคะออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นกลิ่นที่ปูนเล็งไว้นาน อยากจะหามารีวิวให้ได้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา unbox แล้วก็รีวิวกลิ่นนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ City of Stars ของ Louis Vuitton นั่นเอง นี่ เย้ ขวดน้องสวยมาก จะเป็นสีชมพูไล่มาจนถึงสีม่วงนะคะ เป็นสี ombre แบบนี้เลย แรงบันดาลใจของน้ำหอมขวดนี้ก็คือบรรยากาศตอนเย็นๆไล่ไปจนถึงกลางคืนในเมือง แอล เอ ลาสเวกัสนะคะ เป็นท้องฟ้าแบบสีชมพูอมม่วงๆ ดีไซน์ออกมาก็เลยสวยมากแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองดมไปพร้อมกันนะคะ หัวสเปรย์ของหลุยเนี่ยดีมากในบรรดาของน้ำหอมที่ปูนเคยลองมานะคะ ของหลุยเนี่ยจะกระจายตัวดีแล้วก็กดง่าย น้ำหนักน้ำหอมที่ออกมาก็ค่อนข้างดี อืม กลิ่นที่เป็นกลิ่นของไลม์หรือเลมอนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะแหลม ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย จากตอนแรกที่มันละมุนละมุนหน่อยตอนนี้คือแบบมันยิ่งสดชื่นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ปูนรู้สึกถึงความแบบแป้งความ powdery เพราะว่าในโน้ตช่วง middle note ของเขาอะค่ะ ก็เป็นกลิ่นแนวดอกไม้ขาว ออกจะแป้งๆติดหวานๆนิดนึง พอเริ่มเข้าสู่ช่วง middle note ค่อนไปทาง base note นะคะ กลิ่นของความ powdery เนี่ยก็ยังมีอยู่ในระดับปานกลางนะคะ แต่ว่ากลิ่นที่มันเสริมเข้ามาเนี่ยก็คือกลิ่นไม้ๆของ sandalwood แต่ว่ากลิ่น lime กับตัวเบอร์กามอตแล้วก็ส้มแมนดารินเนี่ยคอยแบบคลอประคองมาเรื่อยๆเลยนะคะ กลิ่นเนี้ยถ้าใครกลัวว่ามันจะแป้งเกินไปปุณบอกเลยว่าไม่เลย ค่อนข้างจะออกไปทางกลิ่นผลไม้เปรี้ยวซะมากกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ปูนบอกไม่ว่าจะเป็นกลิ่นผลไม้เปรี้ยวๆแบบส้มเบอร์กามอตรวมถึงกลิ่นครีมครีมแป้งๆอย่างดอกกาเดเนียเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นไปมากไปกว่ากัน ทุกอย่างค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆสำหรับกลิ่น City of Stars นะคะสำหรับกลิ่นนี้ปูนค่อนข้างชอบมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นน้องคนสุดท้ายที่มาแรงแล้วก็คะแนนนำกว่าคนอื่นๆเลย My Favorite ที่ปูนกำลังจะทำถัดไปนี้นะคะ แน่นอนว่า City of Stars จะต้องอยู่ในโพลของปูนแน่นอน อันดับ หนึ่งถึงห้า จะมีกลิ่นไหนบ้าง ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าครึ่งปีที่ผ่านมาปูนชอบกลิ่นอะไรบ้าง เข้าไปดูลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทายกันว่าครึ่งปีแรกที่ปูนชอบกับครึ่งปีหลังที่ปูนได้เจอ จะมีใครอยู่มีใครไปกันบ้าง ฝากติดตามใน My Favorite ปีถัดไปด้วยนะคะ